ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันตีปาอุนนทการนะคะ อายุ ห้าสิบห้า เป็น ซี เอฟ โอ ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพค่ะ งานอดิเรกเหรอ จริงๆเมื่อก่อนนะวันหยุดก็ตื่นเช้าไปตลาดซื้อกับข้าวทำกับข้าว กิน นอน ดู YouTube แล้วก็กิน แต่ตอนนี้เหรอ ยังไปตลาดเหมือนเดิม แต่ออกกำลังกาย วันหนึ่งก็ประมาณ สองสาม session แล้วแต่จะมีแรง ก็มีความสุขกับการออกกำลังกายนะ ที่ไหนหรอ Absolute You ใกล้บ้าน สาขาอ่อนนุชนะคะทำไมถึงออกกำลังกาย เริ่มจาก งานเครียดมากๆ เหนื่อยมากๆ ทั้งงาน ทั้งลูกน้อง จัดเวลาแทบไม่ได้ แล้วก็ถึงบ้านก็คือไม่อยากทำอะไรเลย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตามอายุที่แจ้งอะค่ะ มันมาพร้อมหมดเลยนะคะ ปวดแขน ปวดขา ปวดไหล่ ปวดศีรษะ ไมเกรน มีอยู่อาการวันหนึ่งก็คือ ตื่นเช้ามาแล้วอยากไปทำงานแล้วลุกไม่ได้ กายไป ใจก็ไม่ไป ใจไป กายก็ไม่ไป ก็เลยคิดว่า เราต้องกลับมาทำอะไรแล้วล่ะกับตัวเรา ตอนแรกเลยก็คือว่าตัวเองอายุเยอะไม่น่าจะทำได้ แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายมานานมาก แขนขาก็ไม่มีแรง หลังก็ปวด แล้วก็ที่สำคัญไม่มีเวลา ไม่มีเวลาตลอดเวลา แต่ในที่สุดก็ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ หาเวลาได้ เริ่มจากการที่มีวันหนึ่งเห็นน้องคนหนึ่งถือเสื่อโยคะ ด้วยร่างกายที่เปียกไปทั้งตัว แต่เขาดูมีความสุขมากเลย อะไรทำให้เขาดูมีความสุขขนาดนั้น ก็เลยถามเขา แล้วก็จูงมือกันเข้าไปสมัคร Absolute You โดยไม่คิดหน้าคิดหลังแล้วจ่ายเงิน เพราะว่าเห็นน้องคนนี้ค่ะ แล้วก็ไปเริ่มคอร์สโยคะ ที่เรียกว่า Hot เอ บี เก้าสิบ นาที ไม่เคย เล่นโยคะมาก่อนในชีวิต แล้วคิดว่าน่าจะอยู่ไปถึง เก้าสิบ นาทีนะคะ แต่ instructor เก่งมากๆนะคะ ถ้าบอกชื่อได้ทุกคนอยากจะเรียนแน่ๆค่ะ ครูบีบี คุณครูบอกว่าใครมีอะไรปรึกษาหลังคลาสเชิญนะคะ ก็เลยได้เข้าไปปรึกษา แล้วพบว่าเราเวียนศีรษะหลังจากการออกกำลังกาย หลังจากเล่นเล่นโยคะ แล้วคุณครูก็บอกว่ามันอาการปกติให้มาซ้ำอีก แล้วก็มาอีกวันหนึ่งในวันอาทิตย์ แล้วหลังจากนั้นก็ออกเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ ไม่ได้ไม่ได้มีเวลาทุกวันก็พยายาม ก็ประมาณปี ปีเศษๆนะคะ ไม่ได้ไม่ได้นานมากอะค่ะ จริงๆเริ่มจากรักโยคะมาก แล้วก็เล่นโยคะทุกวัน ตอนที่เขาเปิดคลาสตอนเช้านะคะ พอเราเจอเพื่อนในคลาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วแล้วเจออาจารย์ก็มีเพื่อนแล้วก็มีสังคม มีน้องคนหนึ่งจูงมือไปบอกพี่เราไปลอง cycling กันดู เราบอกโอ้ อายุ ห้าสิบห้า cycling จะไหวเหรอ แล้วก่อนหน้านี้มีอาการเจ็บหน้าอกด้านซ้าย เจ็บทุกครั้งที่เครียด เจ็บมาไม่ต่ำกว่าห้าปี แล้วเรา จะเป็นอะไรหรือเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือ วันแรก ก็นั่งอยู่ริมขวาจำได้เลยแถวสอง ผลออกมาก็ต้องบอกเลยว่าน่าประหลาดใจมาก คือหนึ่งไม่ได้เหนื่อยอย่างที่คิดและ หัวใจ ด้านซ้ายเนี่ยรู้สึกมันเบา แล้วมันโล่ง แล้วก็เลยได้ซื้อคอร์สนะคะ เราจะต้องบอกได้ว่าการ cycling เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่รักมาก เรียกว่าเปลี่ยนชีวิตได้เลยทีเดียว บอกตัวเองว่าเราจะมาจริงจังกับการทำ cycling สาม เดือน ผสมกับการเล่นโยคะ ถ้า สาม เดือนนี้ผลเลือดดีขึ้น เราจะออกกำลังกายต่อไป แต่ถ้าไม่ดี เราก็จะกลับไปกินยา อยากรู้ใช่ไหมคะว่าผลที่ได้คืออะไร คอเลสเตอรอลจากเกือบ สามร้อย เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า พูดไม่กลัวไม่อายด้วย เป็นความจริง น้ำตาลร้อยกว่า ต่ำกว่า หนึ่งร้อย แล้วเราก็ไม่ต้องทานยาใดๆเลย หลักๆก็มาจากตัวเราเนี่ยค่ะ กับต้องขอบคุณ Absolute You ด้วยอะค่ะ การเริ่มต้นที่ดีที่ง่ายที่สุดก็คือรู้จักรักตัวเอง และ Absolute You จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองอย่างถูกวิธีนะคะ ขอบคุณค่ะ